แมนยูชนะไปแล้วโอ้โหชนะนัดแรกครับ กว่าจะชนะได้โอ้โหเล่นหืดขึ้นคอกว่าจะชนะได้ต้องรอถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับอามัดเดียโลครับถูกดึงล้มลนในเขตโทษบรูโน่แฟร์นันด์ครับลุกขึ้นมาซัดประตูชัยครับแมนยูชนะเบอร์ลี่ สามสอง นะฮะทำให้แมนยูครับโอ้โหทะยานครับขึ้นจากอันดับสิบหกขึ้นไปอยู่เลขตัวเดียวแล้วโอ้โหกูแทบดีใจนะฮะอันดับที่เก้ากลายเป็นสิ่งหายากสำหรับแมนยูยุคปัจจุบัน ที่อันดับขึ้นไปอยู่เลขตัวเดียวมือรีบแคปหน้าจอไว้เลยตอนนี้นะกูกลัวว่าต่อไปเนี่ยนะมันจะร่วงไปมากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบรกทีมชาติกันต้องบอกว่าเกมนี้แมนยูมีโอกาสบานเบอร์แต่แม่งไม่คมเองอีกแล้วนะฮะยิงกันไม่เฉียบขาดโอกาสแม่งยี่สิบหกครั้ง แต่มึงยิงเขาแค่สามลูกดีนะเนี่ยเขาจุดโทษถ้าไม่ได้จุดโทษแม่งเสมออีกกูบอกเลยเสมอกับชนะอารมณ์แม่งต่างกันเยอะนะฮะหลายคนบอกว่าโอ้ชนะแค่เบอร์ลี่ทำไมดีใจจังโอ้มึงดูก่อนมึงดูกูกว่าจะชนะนั่นนึงอ่ะกูใช้เวลานานแค่ไหนนะฮะให้กูดีใจบ้างเถอะบางคนแซวเหลือเกินโอ้โหชนะนัดเดียวชนะเบอร์ลี่พี่จะดีใจขนาดไหนพี่จะดีใจมากเกินไปหรือเปล่าโอ้โหมึงให้กูดีใจบ้างเหอะนานๆกูจะดีใจได้ทีนึงให้กูดีใจบ้างเหอะมึงมึงมีความสุขกูบ้างนะฮะรู้จัก happy กับคนอื่นเขาบ้างไม่ใช่อะไรก็จะร้องอย่างเดียวขี้มงขี้โมนะฮะโอ้โห นานๆกูจะชนะทีนึงให้กูได้ดีใจบ้างนะฮะ แล้วรูเบนอาโมริมครับยังคงไม่กล้ามองบรูโน่แฟร์นันด์ยิงจุดโทษแน่นอนแต่หลังเกมครับอาโมริมบอกว่าเขามั่นใจ ว่าบรูโน่เงยิงเข้าแน่นอนเพราะบรูโน่คงไม่พลาดสองครั้งติดต่อกันนะฮะแต่เขาบอกว่าชอบมองแฟนบอลมากกว่าโอ้โหชอบดูอารมณ์แฟนบอลมากกว่าว่าดีใจเป็นยังไงโอ้โหแก้เกอร์หรือเปล่ากูเห็นแมนยูยิงจุดโทษอะไรไม่กล้าดูตลอดนะฮะแต่ไม่บอกว่าตัวเองไม่กล้าดูหรือป๊อตหรือเปล่านะฮะไม่เป็นไรแมนยูชนะนะพูดอะไรก็ได้นะฮะแต่กูบอกเลยนะฮะถ้ามึงเล่นได้แค่นี้ไม่เฉียบขาดขนาดนี้แล้วเกมหน้ามึงเจอแมนซิตี้กูไม่อยากคิดสภาพกูบอกตัวนะกูพูดด้วยความสัตย์จริงนะฮะฟอร์มแบบนี้นะถ้ามึงยังเสียประตูง่ายๆอยู่กองหลังมึงยังเสียประตูง่ายๆอยู่ ประตูมึงก็ยังแบบยืนตำแหน่งอย่างนี้อยู่นะฮะเจอแมนซิตี้กูไม่อยากคิดสภาพอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้รอแช่งลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลกูไม่รู้ว่าแช่งใครเลยนะฮะโอ้อยากแช่งทั้งคู่เลยแต่แม่งแพ้ทั้งคู่ไม่ได้ไงมันต้องมีทีมใดถึงชนะเอาเสมอไปแล้วกันนะลิเวอร์พูลอาร์เซนอลโอเคไหมฮะเสมอไปก่อนนะฮะรอแมนยูนิดนึงรอกูนิดนึงเดี๋ยวกูตามไปโอเคนะ